รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง ห้า วาไรตี้ สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัส บริษัทบราติอินเตอร์เทรดจำกัด โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ด แปด สาม เจ็ด ผลิตภัณฑ์ซักผ้าครอสซูเปอร์สินค้าคู่คนไทยมานานกว่า ห้าสิบ ปี สินค้าดีคุ้มค่า คุ้มราคา เหมาะกับผ้าทุกชนิด ซักเครื่องได้ทุกประเภท เหมาะกับน้ำทุกสภาพ โดยเฉพาะน้ำบาดาล อันดามัน สองสี่เก้าห้า แฟรนไชส์พิซซ่า และแฟรนไชส์สเต็ก แฟรนไชส์ราคาหลักพัน อร่อย ราคาดี เนื้อจระเข้ก็มี ติดต่อทางโทรศัพท์ และ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สอง สาม สาม หก ห้า วัยรุ่นสร้างตัวอย่ามัวช้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการช่อง ห้า วาไรตี้ค่ะ รายการที่จะทำให้วันหยุดของคุณผู้ชมเป็นวันหยุดที่มีความหมาย ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปถึง สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที กับดิฉันแตงกวาธนัญญาพิพิธนิชการ พร้อมด้วยสาระและความบันเทิงมากมายค่ะ ช่วงแรกของช่อง ห้า วาไรตี้วันนี้นะคะ พบกับช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายช่อง ห้า วาไรตี้ เรื่องราวกฎหมายใกล้ตัวเราไปติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการรอบรู้กฎหมายเรื่องหนี้กับทนายช่อง ห้า วาไรตี้นะคะ วันนี้เป็นเทปพิเศษค่ะ ที่ไม่ได้พบกับน้องแตงกวานะคะนะคะ วันนี้นะคะดิฉันนะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะมาพูดคุยกันถึงรายละเอียดโครงการดีๆค่ะ นั่นก็คือโครงการร้อยมือล้านใจช่วยเด็กไทยในถิ่นทุรกันดารปีที่สิบ คนที่จะมาให้รายละเอียดของโครงการนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็คือคุณพี่นกเอี้ยง คุณพี่นกเอี้ยงนี้นอกจากมีจิตอาสาทำโครงการดีๆแล้วนะคุณพี่นกเอี้ยงยังเป็นผู้กำกับละครด้วยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณพี่นกเอี้ยงคะ โครงการนี้นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ค่ะ ก็โครงการนี้นะคะได้จัดทำมาหนึ่งทศวรรษแล้วนะคะ นั่นก็คือ สิบ ปีแล้วค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ สิบ นะคะ ก็เกิดขึ้นมาจากตัวของนกเอี้ยงเองนี่แหละค่ะ ที่เริ่มต้นจากการเป็นผู้ให้ นะเราได้เดินทางไปปีที่หนึ่งเนี่ยนะคะเราได้เดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีค่ะอำเภอศรีสวัสดิ์นะคะแล้วก็นำสิ่งของต่างๆรวมตัวค่ะรวมตัวดารานักแสดงศิลปินนะคะแล้วก็สื่อมวลชนกลุ่มเล็กๆก่อนตอนนั้นเราไปแจกกันที่บนเขานะคะเราอยู่ในอำเภอตัวเมืองกาญเนี่ยกว่าจะขึ้นเขาไปได้อีกสี่ชั่วโมง
อืม
เป็นจุดเริ่มต้นที่ที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราทำโครงการแบบนี้ทุกๆปีนะคะในช่วงของเดือนกันยาอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเราได้ให้เด็กๆนะคะแล้วก็ให้ชาวบ้านให้ผู้ป่วยติดเตียงซึ่งเขาเขาเวลาคนไม่มีก็คือไม่มีเขาได้รองเท้าเราคู่นึงนี่เขาดีใจเขาได้ถุงเท้าเราคู่นึงเนี่ยเขาก็ดีใจนะคะค่ะแล้วก็โครงการนี้นะคะโครงการร้อยมือล้านใจช่วยเด็กไทยในถิ่นทุรกันดารเนี่ยนะเริ่มต้นจากจริงๆแล้วเนี่ยตัวนกเอี้ยงเองเนี่ยนะคะก็เป็นลูกของคุณครูซึ่งคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยนะคะก็เป็นคุณครูในถิ่นทุรกันดารและในตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่เคยพาเราเนี่ยไปไปในสถานที่ในทุรกันดารไปแจกของให้ให้เราเห็นภาพแล้วเราก็เลยมีปณิธานว่าถ้าโตขึ้นนะคะถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนี่ยเรามีโอกาสเราอยากจะช่วยเหลือในเรื่องของการศึกษาการเรียนแก่เยาวชนเพราะว่าในอันดับแรกเลยนะคะประเทศไทยเนี่ยจะสังคมหรือประเทศจะก้าวหน้าและพัฒนาได้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับการศึกษาและการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยนะคะจะต้องมีการพัฒนามากกว่านี้อีกเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ได้เข้าไปสำรวจพื้นที่เองตัวของนกเอี้ยงเองเนี่ยตัวของโครงการร้อยมือล้านใจช่วยเด็กไทยในถิ่นทุรกันดารเนี่ยนะคะ เราไปจังหวัดไหนไปอำเภอไหนเนี่ยนะคะเราไม่ใช่แค่โทรศัพท์อย่างเดียวนะคะเราลงพื้นที่ เราลงไปดูเราไป survey สถานที่ปีนี้เนี่ยนะคะสองจังหวัดเนี่ยเราก็ไปสองที่ทั้งจังหวัดอุทัยธานีแล้วก็ทั้งจังหวัดหนองคายซึ่งจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยนะคะเราไปแจกถึงสองอำเภอด้วยกันนั่นก็คือ อำเภอบ้านไร่แล้วก็อำเภอห้วยคด เอ่อเราไปลงสถานที่จริงเนี่ยนะคะน่าสงสารมากโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารเนี่ยครูมีน้อยค่ะครูเนี่ยมีประมาณในโรงเรียนเนี่ยสองคนถึงสามคนแต่เด็กเนี่ยมีประมาณ สามถึงสี่สิบ คนแล้วต้องสอนทุกระดับชั้นตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หก แล้วเขาทำยังไงรู้ไหมคะเขาใช้วิธีการนั่งหันหลังชนกัน ในห้องเดียวกันนะคะกระดานด้านนี้ครูสอนด้านนี้เสร็จครูก็ต้องโยกมาสอนชั้นป สาม อีกอีกด้านหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วเด็กที่เหลือก็จะมีการเปิดโทรทัศน์ให้ดูในวังไกลกังวลนะคะที่ที่ที่สอนการศึกษานะแล้วโทรทัศน์เองเนี่ยโรงเรียนหนึ่งก็มีอยู่แค่เครื่องเดียวแต่ระดับชั้นน่ะมันมันเยอะอ่ะแล้วเด็กที่เหลือก็ต้องไปนั่งกองดูดูด้วยกันสมมติเขาเปิดของชั้นป หก เด็กป หนึ่งป สอง ก็ต้องไปนั่งนั่งดูก็ก่อนเพราะว่าตอนนี้กำลังสอนอยู่ชั้นป สี่ ป สาม อย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่ขาดแคลนมากๆนะคะแล้วก็คุณภาพการศึกษาเนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องพัฒนามากๆนี่คือเด็กไทยถ้าถ้าถ้าคนที่อยู่ในเมืองกรุงในกรุงเทพนะคะเราเห็นว่าเขาเขาไปไกลละแต่ทางถิ่นทุรกันดารเนี่ยยังไม่มีอะไรเลยเช่นอุปกรณ์วิทยาศาสตร์สมัยก่อนเนี่ยเราเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะเรายังมีอุปกรณ์เพราะว่าเราอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยแต่เด็กในถิ่นทุรกันดารเนี่ยไม่มีนะคะ ไม่มีแล้วก็ตรงนี้เนี่ยงบของของการที่จะซื้ออุปกรณ์วิทยาศาสตร์ก็ไม่มี ก็ต้องใช้วิธีการเรียนรู้แบบแบบพื้นบ้าน เรียนรู้แบบสิ่งที่หามาได้ก็ใช้วิธีนั้นมามาสอนเด็กนั่นเองค่ะ
สิ่งของที่เรานำไปมอบให้นี่มีอะไรบ้างอะคะ
ค่ะเนื่องด้วยโครงการร้อยมือล้านใจช่วยเด็กไทยในถิ่นทุรกันดารนะคะเราเนี่ยรวมตัวกันทั้งสื่อมวลชนนะคะพี่ๆสื่อมวลชนดารานักแสดงศิลปินตลกนักร้องนะคะที่เรารวมตัวกัน ดังนั้นเนี่ยนะคะสิ่งแรกเลยของโครงการเนี่ยตั้งปณิธานไว้เลยว่าหนึ่งนะคะการทำโครงการร้อยมือล้านใจเนี่ยเราจะควบคู่หมดเลยการท่องเที่ยวในอำเภอนั้นๆในจังหวัดนั้นๆมีการท่องเที่ยวอะไรการท่องเที่ยวอย่างไรมีสิ่งที่ น่าจะหารายได้มาสู่ชุมชนอย่างไรเราก็จะมีการโปรโมทการท่องเที่ยวนะสองนะคะเราก็จะมีการจัดกิจกรรมก็คือให้ทั้งเด็กๆในโรงเรียนนะคะแล้วก็ให้ทั้งชาวบ้านผู้ยากไร้ที่อยู่ในบริเวณรอบๆเนี่ยนะคะมารับสิ่งของจากเรานะคะแล้วที่สำคัญนะคะก็คือเราจะไม่มองข้ามผู้ป่วยหรือผู้ที่ เขาเรียกว่าผู้ป่วยติดบ้านผู้ป่วยติดเตียงในถิ่นทุรกันดารคือคนที่เขาไม่มีเนี่ยก็คือไม่มีอย่างปีนี้เขาขอรถเข็นเรามาแบบหลายคันมากนะคะเราก็พยายามที่จะหารถเข็นแล้วเขาก็จะส่งรูปมาให้เราว่าคนนี้ก็ต้องการคนนี้ก็ต้องการเราเราก็พยายามที่จะหามาให้เขามีอยู่ปีหนึ่งนะคะท่านนิพนธ์นะคะท่านให้เตียงโอ้เขาดีใจมากเลยนั้นลงไปที่ทางใต้นะลงไปที่เกาะนะคะที่ท่านท่านมอบให้เราอะค่ะก็ฉะนั้นนะคะการที่ทำโครงการร้อยมือล้านใจในถิ่นทุรกันดารเนี่ยเราจะ cover หมดเลยเรามีทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะทั้งอุปกรณ์การศึกษาอุปกรณ์การกีฬานะคะแล้วก็อุปกรณ์พวกยารักษาโรคต่างๆนะคะอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เรามอบให้แก่ชุมชนนั้นๆหรือในตำบลนั้นๆที่เราไปจัดกิจกรรมค่ะ
โอ้เรียกได้ว่ามีความสุขทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับผู้สนับสนุนนี่เยอะไหมคะ
ค่ะ ผู้สนับสนุนเนี่ยนะคะก็โชคดีอย่างหนึ่งว่าเรามีพี่ๆค่ะท่านเศรษฐีใจบุญผู้ใหญ่ใจดีต้องกราบขอบพระคุณนะคะพี่ๆที่เป็นเจ้าของธุรกิจหลายๆท่านนะคะที่รวบรวมสิ่งของใครมีรองเท้าอย่างโกซิตี้เนี่ยนะคะเขาก็มีรองเท้าเขาก็มอบรองเท้าให้กับเรานะคะอย่างเสื้อของเฮียสมานเขาก็มอบ เสื้อให้กับเราอย่างพี่นิพนธ์เนี่ยนะคะท่านก็ทราบว่าเฮ้ยทางเราเนี่ยอุปกรณ์การเรียนการสอนหรือ อุปกรณ์การกีฬาเรายังไม่มี <laughs> ท่านก็จัดมาให้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราดีใจนะคะเราดีใจแทนแทนเด็กๆแทนคนที่จะได้รับแล้วพี่ๆนะคะที่ อยู่ทางช่องห้าทุกๆท่านที่ระดมกันมาวันนี้รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจมากๆเลยและมีความดีใจแทนเด็กๆแล้วการจัดกิจกรรมของโครงการร้อยมือล้านใจเนี่ยนะน้องยังบอกเลยว่าเราไม่ได้เป็นมูลนิธิเราไม่ได้เป็นองค์กรอะไรเลยเราเป็นแค่บุคคลแต่เราจัดกิจกรรมนะคะเราแจกคนทีนึงเนี่ยสามถึงสี่พันคนเนี่ยนะคะหรือ ห้าพัน คนเนี่ยเชื่อไหมคะว่าเราไปปุ๊บเนี่ยที่นั่นเขาจะปิดปิดบ้านปิดช่องหมดเลย คนจะแห่กันมาที่ที่เราจัดกิจกรรมนะแล้วเป็นเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ให้แก่แผ่นดินสร้างประวัติศาสตร์สำหรับคนที่มาร่วมกับโครงการร้อยมือล้านใจโดยปณิธานที่เราตั้งเอาไว้นั้นก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตขออุทิศเพื่อสังคมพร้อมตอบแทนคุณแผ่นดินเพราะเราคือคนของแผ่นดินค่ะ
ปีนี้นี่ไปกี่ที่แล้วก็ที่ไหนบ้างอะคะ
ค่ะเราไปสองที่นะคะนั่นก็คือจังหวัดหนองคายนะคะตำบลโพนสว่างแล้วก็อำเภอบ้านไร่อำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีค่ะรวมแล้วทั้งหมดก็ประมาณ สี่พัน กว่าคนค่ะ
ค่ะให้พี่นกเอี้ยงฝากถึง ผู้สนับสนุนอยากจะขอบคุณแล้วก็ฝากถึงคนที่จะมา มารับของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะบอกทุกๆท่านนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านเศรษฐีใจบุญนะคะน้องยังก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านจริงๆนะคะถ้าไม่มีท่านวันนี้นะคะเราก็ไม่สามารถที่จะไปมอบสิ่งของให้แก่คน สี่ห้าพัน คนนี้ได้นะคะแล้วก็บอกว่าของที่ท่านมอบให้นี้นะคะถึงมือน้องๆถึงมือนักเรียนถึงมือผู้ป่วยถึงทุกๆคนที่รอคอยเราอยู่นะคะแล้วพบกันนะคะในกิจกรรมจริงนะคะวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กันยากับวันจะจังหวัดนะคะจังหวัดหนองคายแล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า จังหวัดอุทัยธานีแล้วพบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พักกันก่อนครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าช่อง ห้า วาไรตี้ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้ติดตาม สักครู่กลับมาค่ะ ช่อง ห้า วาไรตี้